จากคลิปนี้นะครับ ใช่ฮะ
อันนี้ตอนที่เท่าไหร่คะ
ตอนแรกเลย
แล้วจะมีตอนต่อไปไหมคะ
ไม่รู้ <laughs> ขึ้นอยู่กับคนถ่าย วันนี้มาพบกับอ๊อด อ๊อด เบบี้กบ channel EP สอง และนี่คือไรแดงที่เราเพาะเลี้ยงกำเนิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะตักไปให้ปลากัด อันนี้ตักครั้งที่สี่นะฮะทำหนึ่งครั้งสามารถตักได้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะฮะ อันนี้สามารถเลี้ยงปลาได้ทั้งฟาร์มได้นะฮะ สอนขั้นตอนการทำไรแดงนะครับ ไรแดงคืออาหารสดที่เอามาให้ลูกปลากิน ทำไรแดงเอง เราไม่มีแหล่ง ขั้นตอนแรก เติมน้ำ ต่อไปเราจะมาทำอะไรอย่างวะ เขาเขาเรียกว่าอย่างไร ต่อไปเราจะมาใส่ส่วนผสมการทำน้ำเขียวนะครับ น้ำเขียวคือเป็นน้ำที่เอาใช้เลี้ยงไรแดงนะครับ อาหารของไรแดง ปุ๋ยครับ เป็นปุ๋ยสูตร สิบหก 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 ปุ๋ยยูเรีย นี่คืออามิ อามิ อามิ อามินี่ไม่สามารถทำเองได้นะครับ มีแต่สั่ง <laughs> ต่อไปคือปลาป่นนะฮะ ปลาป่นนี่ก็หนึ่งช้อน ใส่ลงไปเลย อันนี้ลำละเอียด แต่ไม่ละเอียดเพราะว่าแมงลงฮะ มอดเจาะ เราเตรียมปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเอาหัวเชื้อน้ำเขียวนะฮะ ตอนนี้ไม่เขียวแล้วนะครับ เพราะว่าโดนฝนไป เสร็จแล้วก็มนุษย์ครับ คน เรียบร้อย ปล่อยตากแดดไว้ สามถึงสี่ วัน แล้วก็เอาไรแดงมาปล่อยได้เลย ปล่อย
อันนี้ก็